ใส่ถ่านแน่นอน จ้ะ <laughs> จ้ะ อันพี่น้องคอยบ่อยฟังสื่อหอมดีมาให้แต่วันที่หนึ่ง ไปบ้านห้วยเตยนะคะแม่จ้า มาห้วยเตยหางย้ายเถา มันนี่ว่ามันสิกินนั่นเมื่อมื้อนี้มื้อนี้มื้อสุดท้ายก็คือขวดสุดท้ายสิเลยซื้อมาให้อีกสองแพ็ค แพ็คละสามร้อยมีหนู กินหมดสี่ขวด ที่จริงมันจะหมดวันนี้บอกว่าให้กินวันละขวดเอา เออช้างช้าง อันจักแล้วพะนะ ว่าอันย่านมันเหมิดพะนะเลยแพงกินเขาให้กินห้อมเดียนมือละขวด แพงไว้สิบมือแล้วนี่หัวจะได้สี่ขวด ขอดาวสิลูกขอดาวสิ เรียกยายแตนสิ เฮ้ยออกออกแน่แต่นี่ยายแตน โอ้ยใส่เสื้อสวย เอา เรียกป้าบิวก่อน
พี่พิว
ป้าบิว
พี่พิว
เรียกแม่ก่อน
แม่
เออเรียกพ่อก่อน
บอ
เออ
บอ
พ่อ
บอ บอ
พ่อ
บอ
แม่
บอ แม่
แม่
แม่แม่
พ่อ
บอ บอ
พ่อแม
บอ่ บอบอ บอโจจาน
เออยายเรียกยายก่อน
โอ้ยจา
เออยายแตน
น บายบาย
ยายเรียกยายแตนสิ ยายแตน
อืม
ยายแตนเรียกย่าแตนสิ ย่า เรียกย่าก่อนย่าจ๋า
เอ๊ะ
สาวคนดำคือน้อง บ่มีไผมามอง
กัน
เอา ยังมาใส่เสื้อรัดอีก ไอ้คนนึงจะมัดผม เออมาดึงผมข่อย มึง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 อุ้ยช้างช้าง ดูช้างสิลูกดูช้างก่อน เฮ้ยวันนี้น้องพลอยพี่พลอยพี่เพชรเป็นอะไรอ่ะ ฮะ พี่เพชร ดูช้างก่อนลูกนั่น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 ช้างมาถ้าใครไม่มารัดผมไม่ให้ไปด้วยเด้อจะไปเซเว่นด้วยนี่ นี่ใครจะไปเซเว่น ดูกัน บังคับด้วยมือน้องมือนี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนูต้องมัดทุกวัน เข้าใจไหม เออไหนอ่ะเออหมาก็มา ฮะมีหมาด้วย หมา อ่าวันนี้มาหายายทวด เพราะว่าเมื่อวานนี้ส่งคุณแม่นะคะ คุณแม่ไปทำงาน คุณยายก็จะมาทำงานเหมือนกัน คุณยายจะมา เอาเฮ็ดถนนเข้าบ้านนะคะ เออหนูหนู หนูน่ะหนู เออหมา
อืม
หมา หมา หมามานั่นเฮ้ยเฮ้ยนี่หมา นั่นเห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหม เห็นหมาไหมคะ ฮะ
ตัน
ใครทำ
ตัน
ใครทำ อย่านะ อย่าจิ้มนะ อย่าจิ้มของยายนะน้องเพชร
ตัน
ไหนใครกัด ใครกัด ยัดเนี่ยยายกัด ยายกัด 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 ยาย